ตอนนี้มีดราม่ารุนแรงเกี่ยวกับนักวอลเลย์บอลหญิงที่ถูกเรียกว่า เหงียนที่บิกตะเวียนหรือตู้เย็นที่คนไทยคุ้นเคย เธอตบได้แรงขนาดนี้ทัดเทียมกับอีโกนู ทำไมไม่ไปเล่นลีกต่างประเทศ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่ PNP Comment ค่ะ ฝากกด Subscribe กดไลค์ และกดปุ่มกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนสำหรับคลิปหน้านะคะ มาเริ่มรับฟังกันได้เลยค่ะ งานนี้แฟนๆ กีฬาวอลเลย์บอลต่างพากันงงหนักมากว่า ตู้เย็นหรือเหงียนบิ๊กเตียนที่ตบแรงขนาดนี้เทียบได้กับอีโกนู แต่ทำไมไม่ไปเล่นลีกต่างประเทศอ่ะ โดยเฉพาะประเด็นของนักวอลเลย์บอลหญิง ตู้เย็น ซึ่งมีข่าวลือว่าไม่ใช่ผู้หญิงจริง และมีการเรียกร้องให้ตรวจเพศ เรื่องราวเริ่มต้นจากการที่นักวอลเลย์บอลหญิงคนนี้ไม่เคยตรวจเพศอย่างเป็นทางการ แต่ยังคงลงแข่งได้ตามหลักเกณฑ์ของ เอ วี ซี และ เอฟ ไอ วี บี ที่เพียงแค่ระบุเพศในเอกสารก็เพียงพอแล้ว จึงเกิดคำถามและดราม่าจากแฟนๆ และผู้สื่อข่าวหลายสื่อ ตอนนี้หลายๆ ทีมรวมถึงทีมญี่ปุ่นก็เรียกร้องให้ตรวจเพศอย่างเป็นทางการ แต่ตามกฎเกณฑ์ปัจจุบันไม่สามารถบังคับตรวจได้ หากไม่มีการยินยอมจากนักกีฬาเอง จึงทำให้ประเด็นนี้ยังคงเป็นดราม่าต่อเนื่อง โดยหลังจากการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงใน เอฟ ไอ วี บี Challenger Cup สองพันยี่สิบสี่ ที่กรุงมะนิลา ประเทศฟิลิปปินส์ สาธารณรัฐเช็กคว้าแชมป์ไปครอง และเลื่อนชั้นไปเล่นใน วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบห้า ด้านของเวียดนามคว้าอันดับ สาม และเหรียญทองแดงครั้งแรกในประวัติศาสตร์ชาติ ปรากฏว่าเหงียนที่บิกเตียนบี หลังคนดังของเวียดนามครองอันดับหนึ่งในสถิติยอดเยี่ยมของ เอฟ ไอ วี บี Challenger Cup สองพันยี่สิบสี่ ทิ้งห่างอันดับสองจากสาธารณรัฐเช็ก ยี่สิบสาม แต้ม นอกจากนี้ยังมีเหงียนคันดังและด่วนที่ลำอ้วนที่ติดท็อป สาม ของรายการดังกล่าวด้วย เหตุการณ์นี้ก่อให้เกิดความสนใจในสังคม โดยเฉพาะในกรณีของเหงียนทีบิกตะเวน นักวอลเลย์บอลหญิงเวียดนามที่ถูกพูดถึงว่าเก่งเกินกว่านักกีฬาหญิงทั่วไป โดยเฉพาะในการแข่งขัน เอฟ ไอ วี บี Challenger Cup ที่เวียดนามคว้าอันดับ สาม ซึ่งเธอทำไปถึง เจ็ดสิบเจ็ด คะแนน หรือเฉลี่ยนัดละ ยี่สิบห้า คะแนน ในเกมที่เวียดนามเจอกับฟิลิปปินส์ในนัดแรก เหงียนที่บิกตะเวนทำคะแนนไปถึง สามสิบ คะแนน ซึ่งถือว่าสูงมากสำหรับนักวอลเลย์บอลหญิง ล่าสุด เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อาจารย์ติ๋มเรืออากาศ วงศ์ประเสริฐ รองประธานตลอดชีพสหพันธ์วอลเลย์บอลแห่งเอเชีย ได้ออกมาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า เรื่องการตรวจเพศนั้นเกี่ยวข้องกับคณะกรรมการโอลิมปิกสากล ซึ่งมีกฎให้ทุกสหพันธ์กีฬายอมรับเพศโดยอิงจากสูติบัตรของแต่ละประเทศที่ผ่านมาสหพันธ์วอลเลย์บอลแห่งเอเชีย ก็ไม่สบายใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ และได้ให้ฝ่ายแพทย์ของสหพันธ์ส่งเรื่องไปหารือกับสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติแล้วสองครั้ง ก็ได้รับคำตอบเดิมว่าต้องเคารพสิทธิส่วนบุคคลตามที่ ไอ โอ ซี ยึดถือ ทำให้ทางเวียดนามใช้เหตุผลนี้มาอ้าง อย่างไรก็ตาม ความสงสัยและความพยายามประท้วงจากหลายประเทศยังคงอยู่ จากผลงานที่ยอดเยี่ยมของเหงียนทีบิกตะเวน แฟนๆ ชาวเวียดนามต่างชื่นชมเธออย่างมาก ว่านี่คือความหวังที่จะพาเวียดนามก้าวสู่วอลเลย์บอลเนชั่นลีก บางส่วนถึงกับบอกว่าอีกไม่นานเวียดนามคงแซงไทยได้แน่ๆ หรือบอกว่าที่ไทยสงสัยเรื่องเพศ เพราะกลัวจะแพ้เวียดนาม ก่อนหน้านี้สื่อของเวียดนามรายงานว่า ตู้เย็นเหงียนบิ๊กเตียนนักวอลเลย์บอลคนเก่งของทีมชาติเวียดนามได้รับจดหมายเชิญอย่างเป็นทางการจากสมาพันธ์วอลเลย์บอลแห่งเกาหลีใต้ให้เดินทางไปทดสอบฝีมือในโควีลีกด้วยการเห็นฝีมือและทักษะการเล่นในระดับนานาชาติของเธอ แข่งขันวอลเลย์บอลหญิงลีกเกาหลีใต้เริ่มต้นปีแรกด้วยรายได้ หนึ่งแสนสองหมื่น เหรียญ หรือประมาณ สามพัน ล้านดอง ประมาณ สี่ล้านสองแสนบาท ในขณะที่ปีที่สองจะเพิ่มเป็น หนึ่งแสนห้าหมื่น เหรียญ ประมาณ สามจุดแปด ล้านดอง หรือประมาณ ห้าล้านสามแสนบาท ต่อมา เค บี เอส ได้เผยว่าจะมีนักกีฬาเวียดนาม สาม คนไปลีกเกาหลี ทำให้ชื่อตู้เย็นเป็นที่พูดถึงมาก เพราะเธอเป็นตัวตบฝีมือระดับต้นๆของเวียดนาม แต่ล่าสุดมีรายงานว่าเหงียนทีบิ๊กเนไม่ได้ไปลีกเกาหลีเพราะปีนี้เธอไม่ได้วางแผนจะเล่นลีกต่างประเทศ ล่าสุดญี่ปุ่นฟาดแรงว่าข้าวหลามหน้าไม่อาย รุมด่ายับ คราวนี้ไม่ใช่แค่อาเซียน สำหรับเรื่องราวของตู้เย็นที่ตอนนี้เรียกว่าชื่อเสียงกระฉ่อนไปทั่วโลกแล้วค่ะ เมื่อล่าสุดทาง เอฟ ไอ วี บี มีการลงคลิปแมตช์ที่เวียดนามเอาชนะเบลเยียมได้ สามต่อศูนย์ ซึ่งแฟนๆทั่วโลกรวมถึงแฟนญี่ปุ่นก็ได้เข้ามาคอมเมนต์พูดถึงในเกมนี้เหมือนกัน และเขาก็บอกว่าดูไปดูมา ตู้เย็นเนี่ยลักษณะคล้ายๆผู้ชาย แต่ว่าฝั่งของเวียดนามเนี่ยคอมเมนต์ตอบกลับเยอะมากในทางที่รุมด่าญี่ปุ่นด้วย ซึ่งมีไม่บ่อยที่ญี่ปุ่นจะโดนด่า เพราะว่าส่วนใหญ่คนญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะเป็นแบบชาติที่คอมเมนต์กันสุภาพ ไม่ได้มีการด่าว่าผู้เล่นมากเท่าไหร่ แต่ว่าครั้งนี้เหมือนคอมเมนต์พูดถึงตู้เย็นแล้วเวียดนามไม่พอใจเป็นอย่างยิ่ง ก็เลยมาคอมเมนต์โต้ตอบ รุมด่ากันยับเลยเลยทีเดียว เรียกว่าแตะต้องตู้เย็นไม่ได้ เพราะว่าเป็นเหมือนพระเจ้าของเวียดนามในตอนนี้ ทั้งที่มีฟอร์มการเล่นที่โดดเด่นกับศึก เอฟ ไอ วี บี แต่เรื่องที่ต้องตามกันต่อก็คือเรื่องของการตรวจเพศที่ตู้เย็นนั้นยังไม่ยอม ตอนนี้ล่าสุดก็ถอนตัวลงแข่งสโมสรกับรายการที่เวียดนามจัดขึ้น มารับฟังความคิดเห็นเกี่ยวกับนักวอลเลย์บอลหญิงเหงียนทีบิกตะเวียนหรือตู้เย็นกันค่ะ ความเห็นแรกของชาวญี่ปุ่นบอกว่า ขอแสดงความยินดีกับเวียดนามด้วย แต่ฉันคิดว่าหมายเลขสี่ยังคงเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยม ซึ่งสำหรับเวียดนามที่จะแข่งขันในโลกต่อจากนี้ ฉันคิดว่าจำเป็นต้องทดสอบและก็ตรวจสอบระดับฮอร์โมนของผู้เล่นที่ต้องสงสัยอย่างเหมาะสม ความเป็นธรรมเป็นสิ่งสำคัญเมื่อเล่นกีฬา และหากคุณพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเอง จะไม่มีใครบ่นถึงเรื่องนี้เลย ซึ่งทางญี่ปุ่นเขาก็คอมเมนต์ดีนะ คอมเมนต์พูดถึงเวียดนามในทิศทางที่ดีมาก ก็เป็นการแนะนำเวียดนามด้วยว่าคุณต้องไปตรวจเพศ ไม่งั้นทั่วโลกไม่ยอมรับนะ เมื่อแข่งขันระดับโลกจริงๆ เนี่ยทั่วโลกอาจจะแบนหรือว่ารุมประณามก็ได้ ถ้าเวียดนามยังทำให้มันคาราคาซังแบบนี้อยู่ แต่สิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดก็คือเวียดนามไม่ได้ตอบแบบสุภาพเลยครับ เวียดนามก็บอกว่าพวกเขาตรวจสอบแล้ว ไม่ใช่ว่าพวกเขาเนี่ยให้หมายเลขสิบเล่นกระทันหันและเล่นไปสองนัด โดยที่ไม่ตรวจสอบเลย ก่อนแมตช์ที่พบกับเบลเยียม เวียดนามก็เล่นกับสาธารณรัฐเช็กนั่นหมายความว่าตู้เย็นของพวกเขาเนี่ยโดนตรวจสอบตั้งแต่เล่นกับฟิลิปปินส์กับสาธารณรัฐเช็ก แต่ว่าไม่มีการอะไรยืนยันนะครับ เป็นทาง เอฟ ไอ วี บี ที่ปล่อยลงเล่น เพราะว่าเราจะไปตรวจสอบเพศของตู้เย็นไม่ได้ เพราะมันมีกฎของกีฬาสากลอยู่แล้ว ก็มีกฎที่เราไม่สามารถไปละเมิดสิทธิส่วนบุคคลในการตรวจเพศได้นอกจากเสียว่าทางสมาคมเวียดนามเองทำให้มันโปร่งใสก็คือตรวจเพศตู้เย็นเอง แต่ว่าเวียดนามไม่ยอม แล้วก็แฟนๆ ไม่ยอมให้ตู้เย็นตรวจเพศ ก็บอกไปเสียงเดียวกันว่า ตู้เย็นนี่แหละเป็นเพศหญิง แบบนี้ก็มี ทั้งที่ไม่ได้มีหลักฐานอะไรมาแสดงเลยว่าตู้เย็นนั้นเป็นผู้หญิงจริง ความเห็นถัดไปบอกว่า คนไทยหลายคนเห็นความสำเร็จของเวียดนามแล้วรู้สึกขัดเคือง แทนที่จะเอาเวลามาพัฒนาตัวเองกลับมัวแต่สนใจเรื่องของคนอื่น ความเห็นถัดไปบอกว่า บางคนกล่าวว่าตู้เย็นอาจไม่กล้าผ่านการตรวจเพศ เพราะอาจถูกแบนจากการเล่นวอลเลย์บอลหญิงในระดับนานาชาติ ความเห็นถัดไปบอกว่า เจ้าหน้าที่วอลเลย์บอลไทยโจมตีนักกีฬาของเราอย่างหนัก แค่คิดว่าถ้าหากเราชนะพวกเขาได้ในครั้งต่อไป พวกเขาจะโกรธแค้นแค่ไหน ความเห็นถัดไปบอกว่า ใบสูติบัตรเป็นเอกสารที่คณะกรรมการโอลิมปิกสากลให้การรับรอง พวกเขาไม่มีสิทธิ์ล่วงละเมิดร่างกายของผู้อื่น ความเห็นถัดไปบอกว่า ตู้เย็นอาจกลัวการตรวจเพศและหมดทางหากินหากถูกตรวจพบ ความเห็นถัดไปบอกว่า ตู้เย็นทิ้งโอกาสที่ดีๆ ที่สามารถเปลี่ยนชีวิตได้ ความเห็นถัดไปบอกว่า เขากลัวว่าจะถูกบิกตะเวนไล่น็อกเอาในปีหน้า ไทยจะแพ้จนเสียหน้าเลยพยายามหาสารพัดวิธี ความเห็นถัดไปบอกว่า มีคนกล่าวว่าหากเป็นประเทศไทย ตู้เย็นคงถูกแบนห้ามเล่นตลอดชีวิต ความเห็นถัดไปบอกว่า จริงอยู่ในช่วงนี้เวียดนามแพ้ไทยเป็นเรื่องปกติ แต่ถ้าไทยแพ้เวียดนาม นั่นคงเป็นเรื่องใหญ่สำหรับแฟนชาวไทย ความเห็นถัดไปบอกว่าที่เวียดนามไม่มีการควบคุมเรื่องเพศของนักกีฬา ทำให้ตู้เย็นสามารถเล่นในลีกนี้ได้ ความเห็นถัดไปบอกว่าถ้าตู้เย็นเป็นผู้หญิงจริงจะกลัวอะไรกับการตรวจเพศ ความเห็นถัดไปบอกว่าหากเล่นในลีกต่างประเทศจะต้องใส่กางเกงเหมือนกันหมดและต้องผ่านการตรวจเพศอย่างเข้มงวด ซึ่งตู้เย็นอาจไม่ผ่าน ความเห็นถัดไปบอกว่าตลกกับการพยายามของเวียดนามที่อยากไปถึงระดับโลกแต่ติดปัญหาเรื่องเพศ ความเห็นถัดไปบอกว่า เวียดนามอยากไปถึงระดับโลก แต่ไม่กล้าพิสูจน์เรื่องเพศ ความเห็นถัดไปบอกว่า ยุโรป ฟิลิปปินส์ และคาซัคสถาน แฟนๆ ของพวกเขามีความเป็นอารยะมากกว่าแฟนชาวไทยเยอะ อย่าปล่อยให้พวกเขาใส่ร้ายเพื่อกลบเกลื่อนหรือหาข้ออ้างให้กับความอิจฉาที่ไร้อารยะของแฟนชาวไทย ความเห็นถัดไปบอกว่า เรื่องนี้ไม่ช้าก็เร็ว ไทยก็ต้องตรวจสอบให้ได้อยู่ดี ความเห็นถัดไปบอกว่า ทองแท้ไม่กลัวไฟ แต่เราควรระวังพวกคนเลวที่ไร้ยางอาย ความเห็นถัดไปบอกว่า มีหลายคนที่เหมือนทอมบอย บิกตะเวนยังดูเป็นผู้หญิงมากกว่าวากัดอีก ความเห็นถัดไปบอกว่า ใบสูติบัตรเป็นเอกสารที่คณะกรรมการโอลิมปิกสากลให้การรับรอง พวกเขาไม่มีสิทธิ์ล่วงละเมิดร่างกายของผู้อื่น ความเห็นถัดไปบอกว่า คุณกลัวใช่ไหมว่าวันหนึ่งเวียดนามจะเอาชนะไทยได้ มีแต่คนที่กลัวและกระสับกระส่ายเท่านั้นแหละที่อยากรู้เกี่ยวกับเรื่องเพศของผู้เล่นประเทศอื่น ความเห็นถัดไปบอกว่า เพราะเวียดนามกำลังก้าวหน้าอย่างมาก จนเป็นความท้าทายของไทย ทำให้พวกเขาใช้เรื่องนี้หาเรื่องเวียดนามตลอด ความเห็นถัดไปบอกว่า ถ้าเวียดนามชนะไทยตอนนี้ ผู้ชายคนนี้คงจะบ้าหรือเป็นโรคจิตแน่ๆ ความเห็นถัดไปบอกว่าไม่ใช่แค่คนไทยเท่านั้น แต่คาซัคสถาน เช็ก และเบลเยียมก็พูดถึงบิกตเวนในลักษณะเดียวกัน ดังนั้นเราควรพยายามมองว่ามันเป็นเรื่องปกติ ความเห็นถัดไปบอกว่าจริงอยู่ในช่วงนี้เวียดนามแพ้ไทยเป็นเรื่องปกติ แต่ถ้าไทยแพ้เวียดนาม นั่นคงเป็นเรื่องใหญ่สำหรับแฟนชาวไทย ความเห็นถัดไปบอกว่าการตั้งข้อสงสัยและเปิดเผยเรื่องส่วนตัวของผู้อื่นกับคนอื่นนั้นมันผิดศีลธรรม ความเห็นถัดไปบอกว่าการเล่นในลีกเวียดนามเอาหน้ารอดไปก่อนดีกว่า ถ้าไปเกาหลีคงไม่รอดเพราะลีกเขามีมาตรฐานการตรวจแน่นอน ต่อไปเป็นสามความเห็นสุดท้ายค่ะ ความเห็นถัดไปบอกว่าบางทีหากพรุ่งนี้เวียดนามชนะไทย คนแอนตี้พวกนี้คงคลั่งแน่เลย ความเห็นถัดไปบอกว่าสมาคมวอลเลย์บอลเวียดนามอาจมีความละอายใจในการโกงชาติอื่นๆ ความเห็นถัดไปบอกว่าหากไปลีกต่างประเทศจะโดนจับตรวจเพศและเวียดนามจะโดนแบนห้ามแข่งทุกรายการ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง อย่าลืมเขียนลงในช่องคอมเมนต์ด้านล่าง เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะคะ แล้วเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ